สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชิมข้าวหมกไก่เทเวศร์สาขาถนนนครอินทร์กันครับ อันนี้ของผมจะเป็นอ่าข้าวหมกเนื้ออบครับ จะมีโรยอ่ากระเทียมเจียวหอมๆมาด้านบนด้วย ข้าวอบที่นี่จะออกแห้งๆนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มที่ให้มาเนี่ยจะมีสองสีสองสูตรนะครับ แต่รสชาติก็จะออกหวานๆทั้งของทั้งทั้งทั้งคู่เลย มีแตงกวาสดหั่นมาให้ด้วยนะครับ ไว้ทานแกล้มกับข้าวหมก อันนี้เด็ดมากครับ ซุปเนื้อ
เออได้ได้แต่หนูกำลัง
ใครที่อ่าชอบชอบเนื้อ
เออประมาณนั้นก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้วันไหนไง
นุ่มๆ ชอบน้ำซุป ใสๆหอมๆ
ใช่ใช่ใช่ เออ
โอ้อันนี้โดนเลยครับ
ได้ได้ได้
เนี่ยเนื้อนุ่มๆเลยครับเนี่ย
ให้ยังไง
หอมพริก
ไปถึงที่ถือไปให้อย่างเงี้ยเหรอ
หอมน้ำซุป มาร้อนๆนี่โอ้โฮ
อ๋อสั่งแล้วเขาไปส่งใช่ไหม
ซดนี่ ลื่นคอเลยครับ
อ๋อโอเคนึกว่าหิ้วไปเองก็เลยเอ๊ะ
จานนี้เด็ดมากครับ
เอาหน้า
ส่วนของคุณป้าจานนี้จะเป็นข้าวหมกไก่ทอด ก็น่าทานตามสูตรละครับ โรยกระเทียมเจียวหอมๆมาเช่นกันไก่หนังกรอบๆนะครับ
ไม่เป็นไรสั่งให้เขาไปส่งก็ได้พี่สั่งให้เขาไปส่งที่โรงเรียนแล้วก็ให้เขาเขียนโน้ตว่าฝากให้ใครอะไร
นี่ฮะน้ำจิ้ม
ลองถามครูก่อนด้วย
ซุปเนื้อที่เด็ดมากครับซุปเนื้อเนี่ย
เออเออ
แล้วก็อันนี้ข้าวหมกเนื้ออบของผม
เคยเหมือนกันเคยจะแบบว่าซื้อนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวเราลองทานกันดีกว่า
มาวางโต๊ะแล้วก็แบบก็เลย
สาขานี้อยู่ตรงถนนนครอินทร์นะครับ
เรื่อยเปื่อยไม่มีอะไร
ลองแวะมาชิมกันได้ครับ คนมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ไม่มีอะไร